Tu veux que je t'aide, Anya?
จะแสบก็หลับค่ะ เดี๋ยวพ่อมาจะเข้าไปตัดผมแล้วนะคะ นั่นอีฟก่อน ถ้าไม่อีฟมาม่าจะไม่พามาจุ๊บโอเค
Mais maintenant, c'est cool quand même. C'est grand hein, quand même. Quand tu penses avant comme c'était, là, c'était.
Just le toilet. เนี่ยนั่งดีๆลูก
Ni tout.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไปสกีกลับมาเสร็จก็มาต่อกันที่ฟองดูค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ แล้วก็ไวด้วยค่ะ อันนี้แม่จะลองชีสที่ซื้อมาค่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกปากหรือเปล่า
Bien les cornichons avec les oignons.
แม่ได้กินสิลูก
Un, un.
รู้สึกว่ามันจะมีน้ำมันออกมาเยอะกว่ายี่ห้อที่กินประจำอะ
J'aime beaucoup l'huile, là, t'as vu?
ถ้าน้ำมันออกมาอย่างนี้มันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ
Ah, je vis bien normalement.
อือฮึ
No, you say you know too. Him, you see him no sticky.
อือฮึ
Trop oil. But him, him tasty, but.
รสชาติโอเคค่ะ แต่ว่าน้ำมันมันออกมาเยอะเกินนะคะ ไม่ถึงกับแย่ค่ะ พอกินได้แก้ขัด แต่ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องแบบยี่ห้อประจำที่เคยกินนะคะ จ๋า
Maman,
อืม
Oh, t'as pas assez bien piqué, ça va tomber.
Tu veux que je t'aide, Anya? Pour piquer?
เพราะน้ำมันมันเยอะมันจะไม่ค่อยเกาะขนมปังอะค่ะ
Merci. Et moi aussi.
You want to?
Bon, je prends. Alors, je pas tout. Je vais faire flou, flou, flou. Mmh. Moi.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก็ลงเมืองกัน พาพ่อมันมาตัดผมค่ะ ได้เลิกได้ยามตัดผมวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะตอนนี้ก็เดินมาถึงร้านตัดผมแล้วค่ะ จะแสบก็หลับค่ะ เดี๋ยวพ่อมาจะเข้าไปตัดผมแล้วนะคะ มาตัดผมเสร็จแล้วก็แวะมาบ้านพี่
Essaie de t'appeler, mais.
ค่ะ ดาลี ก็มองสาวามิวจอย
Elle a toujours plein de, de petits... Elle est encore contagieuse ou bien? Pour Agnada. Hein? Ah, alors c'est bon, c'est bon.
โอ้ย
Uh, you can...
<laughs> น้องจอยเป็นไอเนี้ยค่ะ น้องจอยเป็นอะไรนะ เป็นอีสุกอีใสเต็มหน้าเลยค่ะ แม่ก็เลยไม่ไม่ไม่อยากถ่ายน้องอะค่ะ
Ils viennent à la maison après.
อัญญาดาไม่อยากกลับบ้าน <laughs> พี่จอย พี่จอยไม่สบายลูก พี่จอยเป็นอีสุกอีใส โอเค พี่จอยเห็นไหมตุ่มๆเยอะๆเลย ตุ่มๆเต็มหน้าเลย อืม ร้องไห้ค่ะ พี่จอยค่ะ เดี๋ยวให้พี่จอยหายก่อนอัญญาดาค่อยมา โอเค อ่า อิฟก่อน อิฟก่อน อิฟ โอเค อิฟ อิฟ ค่ะ เออ โอเค ซักด้วย ซักด้วย พี่จอยด้วย โอเค อะไรนะ อัญญาดาอยากจุ๊บพี่จอย พี่จอยจุ๊บไม่ได้ พี่จอยไม่สบาย เดี๋ยวอัญญาดาจะติดไข้จากพี่จอย
Je sais pas. <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่จอยจุ๊บอัญญาดาแล้วอัญญาดาก็ติดไข้ ซักจุ๊บจุ๊บลืมจุ๊บซักเหรอ โอเค เดี๋ยวมาม่าพามาจุ๊บมันหลังโอเค มาม่าสัญญาว่ามาม่าจะพามาจุ๊บวันหลังโอเค ให้พี่จอยกับซักหายไหม โอเค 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 โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ให้พี่ซักกับจอย ให้พี่ซักกับพี่จอยหายก่อนนะ โอเค แล้วมาม่าพามาจุ๊บจุ๊บเลยเดี๋ยวโอเค โอเค
Oh là là.
จุ๊บซักด้วย จุ๊บพี่จอยด้วย โอเค โอเคค่ะ อืม จุ๊บพี่จอยค่ะ โอเค งั้นอีฟก่อน ถ้าไม่อีฟมาม่าจะไม่พามาจุ๊บ โอเค
I cannot stop now. I'm méchant. Hein?
เออโอเค โอเค โอเค อุ้ยมีตำรวจด้วย ตำรวจเป็นอะไรน่ะ ดู น่ะ เห็นไหมน่ะ
Police.
ดูตำรวจทำอะไร
Check the the
อ่า ตำรวจเขาเช็ค
the vignette.
เช็คป้ายทางด่วนค่ะ หิวน้ำ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปซื้อน้ำให้ โอเค
น้ำตาลจ้า
น้ำที่ไหนคะ
Une check de tomber, là.
น้ำตาลนู
ฮะ
Une check de tomber.
นู
อือฮะอ๋อโอเคโอเคอ๋อน้ำไหลเหรอ ค่ะ
น้ำตาเจียว
จ้า
มากินกันน้ำ
ค่ะ โอ้โหกว่าจะ
เจ้ามาม่า
โอเคค่ะ โอเค กว่าจะยอมสงบได้นี่ก็แบบ อือหือ หลายนาทีเลยค่ะ
แต่ที่
เรื่องของเรื่องก็คือพี่จพี่จอยอ่ะเขาจุบไม่ได้ค่ะ
จอย
จุบลาไม่ได้นางก็เลยแบบร้องจ้า
มา จะมาแต่ที่จอย
จุบไม่ได้พี่จอย พี่จอยไม่สบายค่ะ
จะมาแต่ที่จอย
ใช่ พี่จอยเป็นห่วงอัญญาดา เดี๋ยวอัญญาดาจะไม่สบาย โอเค
จะมาแต่ที่จอย
เออ เดี๋ยวให้พี่จอยหายก่อน โอเคไหม
โอ เค
โอเคค่ะ เออ พี่สาวก็ตาม มาติดๆค่ะ แกมาเอาเครื่องมือไปไปขัดฝาบ้านนะคะ แกจะทาสีบ้านใหม่ เด็กๆก็แบบโอ้โห เล่นกันแบบสนุกเลยค่ะ ตอนแรกพี่บอกว่าจะมาคนเดียว แล้วน้องซักกับน้องจอยเขาก็ ร้องอยากมาด้วยค่ะ พี่ก็เลยเอามาด้วยทั้งสองคนนะคะ อัญญาค่ะ ฝาบ้านกับสีอ่ะมาม่าไม่ค่อยไว้ใจเลย โอเค แต่อัญญาดาห้ามเขียนฝาบ้านโอเคไหม
น้องมาจิตใจ จิตนี่ นี่ตาจ้ะ
เอาไปเล่นกับพี่จอยพี่ซักเลย เดี๋ยวพี่จอยกับพี่ซักกลับบ้านแล้วนะ
จอย
เอาไปเอาไปเอาฝาปิดด้วยค่ะ
นี่เย่จอย
หืม
นี่ นี่จอย
อ๋อจะทำให้พี่จอยเหรอคะ
จะมาดูดูที่จอย
อืม
จะจอยดูดูจ้า
เอาไปให้พี่จอยอ่ะ
จอย
เวียวัวจอย เวียวัวดูค่ะพี่จอยเป็น อิสุบอิสัยค่ะ แต่ว่าแห้งไปแล้วแหละ เป็น เป็นเกือบ เอ่อสามวันแล้วค่ะสามสี่วันแล้ว ตอนนี้ก็แห้งหมดแล้ว โอ้โห สองลิงนี่แบบ เอมม่ากับน้องซักเนี่ยเขาจะเล่นเข้าขากันค่ะ เขาเล่นแบบลุยลุยแมนแมนกัน น้องจอยกับน้องอัญญาก็จะแบบ soft ๆเป็นผู้หญิงหวานๆประมาณนั้น ปักตาเชปักตาเช attention
Maman.
C'est bon. À partager une fois Joy, une fois Emma, une fois Sak, une fois Anyada.
ที่l'aquarium.
On fait pas l'aquarium.
Ah, il chauffe pas le chauffage.
Ouais, ouais,
Oui,
<laughs>
vas-y, viens.
T'as appuyé.
T'as froid, non?
À, à trois.
j'ai un petit peu, mais c'est pas.
Oh là,
Là-bas, c'est plus chaud.
fais-vous,
La fatigue, parce qu'avec
fais-vous.
Tu vas aller là, si tu mets au chaud, l'air, il sort là, l'air chaud.
Joy, j'ai j'ai presque rien dormi.
Parce que moi j'ai peur.
Trop.
Ouais, j'ai récupéré.
Voilà, c'est Agneta. Euh, à...
C'est le seul truc de bien que j'ai récupéré chez la...
Ça, ouais, ça, ça, ça j'ai vu, il y avait le fait d'avoir aussi les matelas en bas, c'est bien parce que ça va des invités.
À moi. Non, ça, tu... Attends, non, tu te mets pas comme ça. Tiens.
Tu vois les matelas.
Mm-hmm.
Faudrait mieux accrocher là derrière.
Ouais. Et puis là, du coup, c'est qui qui dort? Agnada?
Emma.
Emma?
Ah.
Agnada là, Emma là, et puis moi, moi.
Ah oui, Agnada et moi.
Attention.
Tu vois aussi, là, c'est pas fini, là, j'ai pas mis les...
Ouais, c'est bien.
Puis c'était pas encore fini, là, quand elle, quand elle était dormir là.
Oui, je me rappelle, je me rappelle.
On
Je me rappelle ici, non, c'est chouette.
Mais maintenant, c'est cool, là. Hein.
Assieds-toi ici.
Après, c'est le toilette.
C'est grand, là, quand même.
Ouais.
Juste le toilette.
Quand tu penses avant, comme c'était, là, c'était... Mais c'est con, j'aurais dû faire, j'ai pas, j'ai pas pris des, j'aurais dû faire des
C'est, ça change tout quand tu fais les peintures et
Ils sont en train de
photos,
tout, ça.
faire notre technique.
j'ai pas assez fait des photos, là.
Hein? Non, on a fait aussi, on a fait des photos.
Ah bah tu vois encore, là.
Emma, regarde notre technique.
Non, ça tu vois encore, mais ça c'est la... C'est le coin...
Allez, à toi de me tirer.
Le coin euh, rappelle comment c'était avant.
Là, tu vas faire quoi ici?
La salle de bain.
Allez, à moi.
Toilette, salle de bain.
Ouais, le...
Oui, c'est un peu
Bah voilà, il faut qu'on descende ensemble.
pour la magie.
Oui.
Comme ça, toi, tu restes avec, euh, avec elle, vous restez ensemble parce qu'elle, elle, elle supporte pas les autres enfants.
Elle a passé dans le tunnel.
C'est comment alors?
Et puis moi, je vais avec Pedro.
Et nous, on va avec les enfants du
Oui.
Oui, elle a passé dans le tunnel.
faire les attractions.
Euh,
Parce que moi, c'est pour eux, parce que Disney,
Dans le tunnel.
oui.
c'est... Tu vois, il y a les
Mhm.
C'est toi qui tires.
princesses, il y a les machins, il y a...
Et puis, il y a le, il y a le parc aquatique maintenant, ou bien c'est...
Ah, il y a
Non, c'est pas à côté, c'est à, au Europa Park.
Je sais pas.
À côté Europa Park นะ
Ah ouais, on va parc, tu vois.
C'est à Europa Park et maintenant il y a deux, il y a le parc aquatique et puis il y a le parc, il y a un parc comme...
อ่ะ พูด ถึงสถานที่แบบ
Euh...
พูดถึงสวน
Sinon, il y a un endroit où on avait été avec les enfants qui est génial, c'est Vitamine Park en France.
สนุกกันนะคะ planning พาเด็กๆจะ planning พาเด็กๆไปกันเนี้ย
Et là, t'as tout, t'as les
แต่ว่าต้องรอโควิด หมดก่อนค่ะ
les jeux d'eau avec les télé.
<laughs> เล่นไม่เลิกกันค่ะ มาม่าก็เรียกหลายรอบแล้ว
Enfin, je suis plus allée le voir.
Hmm
Je suis plus allée le voir, c'est bon. On va aller voir. Comme ça, elle le voit aussi comme papa. Joy, qu'est-ce qu'elle a dit, maman? On est là.
Toilette et vous partez.
Toilette et puis
Ouais. On reviendra de toute façon.
อือฮึ
Maintenant, euh, et puis toi, tu vas pas encore trop, hein. Tranquille quand même, t'as été malade là pendant quatre jours.
อ่ะเลสองของ
Oh, c'est trop cool, t'as encore des bancs.
ไปแล้วค่ะเด็กๆจะกลับบ้านแล้วค่ะ จะกลับตั้งแต่ชั่วโมง
Dans la mer, euh, quand t'as le fond, ouais, mais pas quand t'as pas le fond, t'as les manches.
ชั่วโมงที่แล้วแต่ ว่ามัวเมาส์ มอย เอ่อพี่สาวกับ
Joy, elle a pas le fond, j'ai aussi.
โทมัสแม่ นั่งเมาส์มอยกัน
Je peux faire
Tu veux déjà faire maintenant?
เด็กๆถอดเสื้อใส่เสื้อถอดเสื้อใส่เสื้อหลายรอบแล้วค่ะ
On
Bon.
<laughs> Allez, ciao, ciao.
เจ้าเจ้า
Ciao, ciao.
Bonne soirée อ่ะเช้า
Bonne soirée.
Bonne soirée. À bientôt. Attendez, je suis là-bas, je suis là-bas.
Je vais faire cette fiche là.
เอ็ม มามีการบ้านไหมลูก
Je fais deux feuilles, deux feuilles par feuille.
เดี๋ยว ไปนอน
Deux feuilles.
Ça va bien, Agnada, ça.
Agnada.
Bye, non, petit lapin. Là, là. Hop. Allez. Tiens, le bébé. Tiens ton bébé. Tiens ton bébé. กดแชร์ กดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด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  Allez, ciao papa. <laughs> Ciao. นอนฝันดี Bye bye. Ciao ciao. Ciao. À demain.
อย่ากดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะไปติดตามกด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  ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะฝันดียายายฝันดีเออตาตาฝันดีน้าอาฝันดีอาอาฝันดี
Tu veux dire bonne nuit à, à tous les le F C?
Oui.
Il y en a quarante-cinq mille, alors vas-y.
Oh.
<laughs> T'es encore là demain pour dire bonne nuit, hein?
Ouais.
Faut dire bonne nuit tout le monde. Comment tu dis en Thaïlande, en thaïlandais?
ฝันดีทุกคน
Tukon.
ฝันดีทุกคน
Fandi Tukon. Voilà, comme ça t'as dit à tout le monde.
จอนฝันดี tomorrow.
Voilà. Bonne nuit. À demain, faites beaux rêves.
สวัสดี
Ciao, ciao.
ไออุ้ย
Mais.
บ๊ายบาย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 
Allez, bonne nuit.